พนมกรกราบก้ม บังคมถวาย น้อมใจกายเทิดภูวนัยมหายสวรรค์ สิริชาติราชภักดิ์อนักอนันต์ ประชุมชาติทุกชนชั้นถวายชัย พระสงฆ์สารเจริญสัมพันธไมตรี ในวาระดิถีประเพณีสมัย บำบัดทุกข์บำรุงสุข ปลุกปลอบหทัย ยามโพยภัยแผ่วผ่านพ้นผ่านพลัน ทรงส่งเสริมสืบสานการศึกษา โลกและธรรมวิทยาพาสร้างสรรค์ ประเพณีวัฒนธรรมสิ่งสำคัญ ด้วยพระเนตรพระกันอันกว้างไกล วันเฉลิมพระชนมพรรษาประชาฉลอง ทรงปกครองโดยธรรมงดงามสวัย ด้วยความรักศรัทธาประชาไทย ร่วมน้อมจิตอุทิศใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกจรัญ กุลวณิช นายกสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์